ดูแลตัวเองหน่อยนะ
รูปร่างสวยแล้วนะคะ ผิวพรรณก็สวยมากด้วยนะคะ ต้องยอมรับเลยด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าคือตอนนี้เนี่ยนะคะเรียกว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะสำหรับวุ้นเส้นนะคะ แต่ถ้าเกิดมองไปในอนาคตล่ะอย่างที่จะแบบว่าสวยแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือต้องคอยนะคะที่โด่งดังมากคือเรื่องผิวออร่า
ถ่ายละครเยอะแล้วเราโดนแดดแล้วแบบคือผิวมันกลืนมันเขาเรียกว่าอะไรนะคืนสภาพไม่ทัน
อ่า ค่ะ
ทำให้บางทีแบบสมมติเรากำลังจะขาวเนี่ยพอถ่ายละครก็ดำอีกแล้ว
อ่าฮะ
ชื่อตลกไฮโซ
แพทริกหม่อม
เป็นหม่อมเลยเหรอ
แต่เขียนว่าไฮโซก็ได้ เป็นหม่อมแบบไม่ได้หม่อมแบบ หม่อมเบาๆอ่ะ
เออเดี๋ยวว่าเขียนผิดแน่นอน
ถ้าเป็นไฮโซหม่อมก็ได้
ไทยรัฐหน่อยค่ะ อยู่ปะ
อยู่ปะไม่อยู่ละ
มอลอมีอะไรไหมแองจี้ไม่อยู่แล้ว
เนี่ยเอาพี่บูมก็ได้
มีอะไรอ่ะ
พี่แป้ง
เอาเหมือนว่าละครมีปัญหาเปิดกล้องไม่ได้ ก็เมื่อกี้นางก็พูดเอง
นางทาสเหรอหรือว่าอะไร
เออนางทาส
เอ้ยนางทาสเล่นไปแล้วแกนภูมิอ่ะ
ช่องสาม